บอยเจี๊ยบตั้งกฎกติกาแจกอาหารรถพุ่มพวง ไม่ขอเอี่ยวพรรคการเมือง หลังจากลุยทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจไปในรูปแบบอาหารรถพุ่มพวงมาเกือบครึ่งเดือน แฟนๆ ก็ต่างชื่นชมพร้อมปรบมือให้กับคู่ดารา บอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตตรา ในความมีน้ำใจต่อสังคมของทั้งคู่ที่ทำด้วยใจไม่หวังผลอื่นใดล่าสุดเพจ Boy Peacemaker ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวประกาศให้ทราบถึงกฎกติกาพร้อมทั้งมารยาทที่พึงมีทางสังคมเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งหรือเกิดการเอี่ยวการเมืองโดยทางเพจแจ้งไว้ว่าประกาศให้ทราบและเข้าใจโดยทั่วกันนะครับ โปรเจกต์รถกับข้าวทีมบอยเจี๊ยบหรือรถพุ่มพวงเกิดขึ้นจากความตั้งใจของผมเจี๊ยบจนทำให้เพื่อนเพื่อนพี่น้องและผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ผมกับเจี๊ยบรู้จักที่ทราบข่าวและมีใจอยากช่วยเหลือสังคมสมทบทุนบางคนขายผักก็ส่งผักมาช่วยบางคนขายผลไม้ก็ส่งผลไม้มาเพราะทุกคนอยากส่งต่อให้ชุมชนที่เดือดร้อนด้วยใจบริสุทธิ์เรียกได้ว่าเป็นเงินทุนจากชาวบ้านสู่ชาวบ้านเรามิได้เกี่ยวข้องและไม่ได้เกิดขึ้นกับพรรคการเมืองหรือองค์กรหรือกลุ่มบุคคลจนกระทั่งบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราต้องการให้เงินทุกบาททุกสตางค์ของทุกชิ้นที่พวกเราซื้อมาและนำมามอบตามชุมชนถึงมือชาวบ้านจริงๆในทุกชุมชนที่เราไปอย่างบริสุทธิ์และไร้มลทินที่สุดฉะนั้นหากชุมชนใดที่เดือดร้อนและผู้นำติดต่อเข้ามาเพื่อให้รถกับข้าวคันน้อยๆของพวกเราไปแจกเรามีความยินดีเป็นที่สุดแต่ขอให้ทุกที่ที่เราไปปฏิบัติตามกฎดังนี้ครับ 1. บัตรคิวที่นำไปมอบให้กับชาวบ้านในชุมชนต้องไม่มีชื่อพรรคการเมืองชื่อกลุ่มหรือคณะบุคคลหรือชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสิ้น 2. ไม่อนุญาตให้ทีมงานหรือบุคคลที่มาบริการจัดคิวช่วยยกของมอบของใส่เสื้อผ้าหรือสวมหมวกหรือถือป้ายที่มีชื่อสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองใดๆหรือกลุ่มคณะบุคคลหรือชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสิ้น 3. ในขณะที่มอบอาหารไม่อนุญาตให้ทีมงานของชุมชนประกาศชื่อพรรคการเมืองชื่อกลุ่มหรือคณะบุคคลหรือชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสิ้น 4. บริเวณที่จะให้เราไปมอบอาหารต้องไม่จัดให้รถของเราไปจอดที่หน้าป้ายหรือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหรือกลุ่มคณะบุคคลหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งทั้งสิ้น หากทีมงานพบเห็นการไม่ปฏิบัติตามกฎดังกล่าวทางเราจะหยุดมอบของและออกจากพื้นที่ทันทีหากชุมชนใดทราบว่าไม่สามารถปฏิบัติตามกฎนี้ได้ขอความกรุณาอย่าติดต่อเข้ามาครับที่ผมต้องมาโพสต์แบบนี้เพราะต้องการแสดงถึงความบริสุทธิ์ใจที่สุดในการทำโปรเจกต์นี้พี่น้องและผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมกับผมและเจี๊ยบสมทบทุนก็ฝากเรามาด้วยความไว้ใจและด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่อยากให้ใครมาฉวยโอกาสกับสิ่งที่ทำสิ่งที่เราทุกคนตั้งใจทำด้วยความบริสุทธิ์ใจครับขอบคุณที่อ่านจนจบครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ